ทางเพิ่นกินข้าวกินน้ำแล้วว่าทางบ่แก้วกินนี่เพิ่นกินข้าวทางสบุญก็เลยบ่ได้เข้าไปเลยเนาะกินข้าวแล้วแล้วบ่บ่แก้ว
โดย
โดยสบายดีเด้อ
สบายดี
โดยสบายดีบ่ ซื้อหมักไหม้มาฝากอะดิว
ดีเป็น
บ่ดิว เอาเฮ็ดนี่ได้เอา
เอาเฮ็ดได้เอา
เอาเด้อเอา
ขอบคุณเด้อ
ขอบคุณเด้อ
โดยโดย กราบสบายดีสบายดีพี่น้อง FC คือเก่าคือเดิมเนาะพ้อกันกับซ่องแม่บุญมาบ้านเฮาอีกแล้วหาพ้อกันในตอนนี้พี่น้องเอ้ยสบุญสิเข้าไปหาทางครอบครัวเบาแก้วพุ่นแหละมื้อนี้ก็เป็นสะพานบุญให้ทางผู้ใหญ่ ใจดีเนาะอยู่จากสกลนครพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยทุกคนก็คือสิจำได้เนาะ ทางไอเทเพิ่นให้สะบุญเป็นสะพานบุญให้อีกแล้วพี่น้องเอ้ยเพิ่นให้สะบุญซื้อหมากไม้เนาะมาให้ทางครอบครัวเบาแก้วแล้วก็ว่าทางให้ทางน้องอดิวนี่แหละ ขอบบุญขอบคุณในไลน์ที่ไว้วางใจสบุญเนาะที่มอบเวียกมอบงานให้ก่อนอื่นขอบบุญขอบคุณ FC ทุกคนที่เข้ามาติดตามคอยให้กำลังใจโดยตลอดเนาะ พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสบุญสิเข้าไปพุ่นแหละมื้อนี้ก็ ทางเฮือนเบาแก้วคือเห็นเพิ่นว่าสิย่อมื้อนี้เนาะแต่ว่า คือบ่ได้ย่อโอ้ผู้เพิ่นเฮ็ดลัง ก๊อกน้ำแทนว่าซั่นบ่นี่ พี่น้องเอ้ยถ้าว่าสบุญเว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อเนาะเดี๋ยวสบุญสิเข้าไปทางครอบครัวเบาแก้วก่อนอาดิวสบายดีป้าลุงก่อนลูกลุกขึ้น
บีบายุงครับ
สบายดีป้าลุงครับเดี๋ยวอย่าฟ้าวไปอย่าฟ้าวไปถามก่อน อาดิวกินข้าวกับหยังมื้อนี้ หึ กินข้าวแล้วบ่ กินข้าวแล้ว
ยัง
ยังโอ้พ่อแม่อาดิวเฮ็ดหยังตอนนี้
พ่อแม่ตำปลาปอง
ฮะ
พ่อแม่ตำปลาปอง
พ่อแม่ตำปลาปอง เดี๋ยวมื้อนี้แม่บุญมีของสิให้อาดิวอาดิวอยากบ่ อาดิวอยากบ่มีหมักไหม้มาให้มื้อนี้อยากบ่มีหมักเงาะมาให้กินบ่
กิน
กิน กิน อาดิวนอนเว้นแล้วบ่มื้อนี้ นอนแล้วมื้อนี้ ยังบ่
ยังดู ฉันไม่นอน
ยังบ่ได้นอน อาดิวดื้อบ่เดี๋ยวนี้ ดื้อบ่
อดิวไม่ดื้อ
ไอดิวไม่ดื้อ ไอดิวฮู้บ่ ไอดิวฮู้บ่ไอดิวไม่ดื้อบ่
อดิวไม่ดื้อฮู้
โอ้ไอดิวไม่ดื้อไอดิวฮู้พ่นนะ <laughs> โอ้บ่แม่นพ่อแม่เจ้าสิกินข้าวบ่น่ะ
พ่อแม่กินข้าว
ไอดิวบ่หิวบ่
ดิวไม่หิว
ไอดิวไม่หิวโอ้ไอดิวอาบน้ำยังมื้อนี้ หึ อาบ
ยัง
ยังโอ้
ดึงยัง
เบิ่งสิถามอย่าเฝ้าไปเป็นยังไอดิวบ่ใส่เกิบ คือบ่ใส่เกิบ
ดิวดิว ดิวไม่ใช่
ไอดิวบ่ใส่ไอดิวบ่ยันเหยียบน้ำบ่
ดิวไม่ หึ
ไอดิวบ่ยันเหยียบน้ำบ่จังบ่ใส่
ดิ ชาย
ใส่ เพิ่นเล่นรถผู้อ่ะไปเล่นไป เดี๋ยวสิหาแนวมาให้ก่อน ไปเดี๋ยวเข้าไปหาก่อนแต่เพิ่นกำลังสิเฮ็ดหยังพี่น้องเอ้ยตอนนี้เนาะ อ่ะพ้อกันคือเก่าคือเดิมเพิ่นกำลังสิกินข้าวบ่ทางเบาแก้วเนาะ ทาง เดี๋ยวสาวบุญสิเข้าไปทักทายทางสร้างเพิ่นก่อนมื้อนี้ เพิ่นเฮ็ดหยังเนาะมื้อนี้ ทางสาวบุญก็ได้โหโอ้ ใส่คือว่าเพิ่นสิเอาไม้48มาส่งมื้อนี้สาวบุญก็มาลัดได้ว่าสิมาจ่ายเงินเพิ่นเพราะว่ามื้ออื่นสิบ่ได้มา โอ้ อ้าวทางสร้างเนาะคือเห็นว่าสิยกเฮือนมื้อนี้บ่ได้ยกบ่มื้อนี้ เออเปลี่ยนแปลงแล้ว
แม่น
โดย โอ้เพิ่นเฮ็ดหลังอันนี้แทน
แม่น
เปลี่ยนแปลงทั้งเฮือนเลยเฮ็ดตัวนี้แทน โอ้คักเลย โอ้ยเฮ็ดคักหลายบัดสิดึงเอาใดลงไปขี้ง้อมากอีกแล้วเนาะ
แม่น
<laughs> เออเพิ่นสิอันนั้น โอ้มื้อนี้เพิ่นบ่ได้ยกมื้อนี้ซุเจ้ามาเฮ็ดกระต๊อบอันนี้บัดนี้
แม่น
โอ้เพิ่นบ่ได้มาส่งบ่ไม้48คือว่าสิมาส่งบ่เห็นบ่
ยัง น่าจะว่ามื้ออื่นนี่ก็ว่า
เพิ่นว่าอีกบ่ โอ
เพิ่นมาเอาเช้านี่
้
น่าจะมื้ออื่นนี่แหละ
กบไม้ไว้นำบ่มื้อนี้นะ
สิกบตัวนี้ตัวหนึ่งสิมุงตัวนั้น
โอ้จะกบแล้วอันนี้ค่ะ
เออสิกบมื้อนี้แหละ
โอ้เบิ่งแหน่เด้อคันตัวใดมันขี้ร้ายแฮงแยกออกให้แหน่เด้อ
แม่น
คันว่าเพิ่นมาส่งไม้48อิหยังเฮาพอได้อันสิให้เพิ่นเบิ่งหั้นนะมันบ่งามแฮงก็ให้เพิ่นลดราคา
ให้มันงามๆกว่านี้อีกต่อไป
โดย ข้อยคิดว่าเพิ่นสินั่นหัก มันก็ตอนที่เอาลงมันก็บ่นั่นปานใดบ่ข้อยก็บ่ได้ ข้อยมาทันแต่ตัวเทิงนี่ กินข้าวแล้วบ่ซุมเจ้า
กินแล้ว
โอ้ใช้ซะทางหัวหน้าเพิ่นไปทางใดล่ะ
พูนเพิ่นนอนอยู่พู้น
โอ้
เพิ่นนอนอยู่ข้างในพู้น
<laughs> เพิ่นกำลังกินข้าวเนาะทางในพู้น ว้า โอ้เพิ่นคือสร้างเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดสองเสาแบบนี้ก็ดีเด้เนาะ คักๆเด้นี่ โอ้โธ่ เพิ่นเฮ็ดนั่นอีหลีอันนี้ มันแดดแฮงพี่น้องเอ้ย แดดแฮงแดดแฮงมื้อนี้ โอ้คันบ่มีเพตังนี่พอแฮงเนาะ
แม่น มันมีเป็น
คันบ่มีพอตังนี่จักกินได้แล้วล่ะ
มันแดด
จักมันสิทนได้ดนปานใดแล้วอันนี้ก็ได้
เฮ็ดแต่ยามมื้อเช้าแหล้ว
เป็นโอ้ว่าสิได้ยกก็บ่ได้ยกเลยก็เลยบ่ถึกมื้อถึกยามเพิ่นเนาะ
แม่น
เพิ่นยังสิหามื้อใหม่อีก อันนี้เพิ่นเฮ็ดหยังอันนี้
ตัวนี้ก็เพื่อสิใส่นั่นเด้ปันบุงสังกะสีปันลม
โอ้เฮ็ดแป้นลม
ปันลมปัดทราย
โอ้ แต่คือมาฮ้อนอบอ้าวคักแท้เนาะ ฮ้อนคักฮ้อนแน่อีหลีแล้วอันนี้ ว่านก้าแล้วบ่ถึงเจ้าก็ได้
ผู้ว่านก็ว่านแล้วผู้ย่างก็ย่าง
เอ อ
แต่ว่าถ้าฝนตกรอบสองน่าจะได้ว่านแน่นอน แต่ว่าช่วงนี้กำลังเขาไถขุด ไถเรียบร้อยแล้ว
กำลังไถหุดเนาะ
แต่ว่าช่วงนี้ถ้าฝนตกก็น่าจะว่านเลย
โดย โดย เอาให้เพิ่นพักผ่อนก่อน มันแดด พี่น้องเป็นสะพานบุญให้ทั้งอ้ายเพิ่นเนาะสะบุญ ซื้อหมากไม้ หมากลิ้นจี่ 100,000อันนี้ก็100,000แล้วก็ เพิ่นฝากเงินมาพอดีซื้อข้าวไปให้อาดิวในเด้อว่าซั่นเนาะเข้าไปก่อนพี่น้องเอ้ยทางสะบุญก็ได้เป็นสะพานบุญให้ทางอ้ายเท่เพิ่น แต่ไป ทางเพิ่นกินข้าวกินน้ำแล้วว่าทางบ่แก้วกินนี่เพิ่นกินข้าวทางสะบุญก็เลยบ่ได้ เข้าไปเลยเนาะ กินข้าวแล้วแล้วบ่บ่แก้ว
โดย
โดยสบายดีเด้อ
สบายด
โดยสบายดีนอนบ่ได้บ่เด็กน้อย
ี นอนแล้วบ่ยังผู้นั้นนั่นน่ะ
ฮะ
ตัวใหญ่
<laughs> ย่างเข้าไปพุ่นไปซะไปกันเข้าไป อาดิว โอ้สร้างเพิ่นนอนบ่นอนเว้น
โดย
โอ้ เข้ามาแล้วได้ กินนี่เพิ่นกำลังกินข้าวก็เลยบ่ได้ ย่างเข้ามา เฮ็ดหยังน่ะสิมกหน่อไม้บ่
แม่น
โอ้
เอาไว้ดีมาเดี๋ยว
เอา อาดิวสบายดีน้ำข่อยแล้วแต่อยู่ผู้มีแต่สาวันหั่นแหละ ยังบ่ได้สบายดี
เดี๋ยวเก็บ
โอ้สร้างหิวนอนมาทางใดเด้นี่ มันยังเดียวนี่ มากยังอันนี้
จ้ะ
หึ มากยังอันนี้
มางอก
อันนี้ได้จ้ะ มากยังตัวนี้ ฮะ มังเงี้ยวใหญ่
เอาอย่าเล่นลูกอย่าเล่น
โอ้กำลังเฮ็ดหน่อไม้เอาเฮ็ดไปนำแล้วอันบ่เฮ็ดมันบ่แล้วได้เฮ็ดไปโลด
บ่
เจ้าก็เฮ็ดเวียกเจ้า มันสิบ่แล้วเฮ็ดไปนำคุยกันไปนำ
แม่น
มีแต่พูนผู้เนี่ยไปผู้ผู้ถือกล้องเจ้าก็มาพี่ผัวเจ้านั่งพูน
ไปพูดลูกอย่าไปพูด
ผู้ละเข้าไปผู้ฮ้อนแดด
แม่อยากกินมา
ว้าจ้ะ
อ่ะสบายด
โดยนะ
ี
ฮ้อน
เอาดิเอาอีกเด้อ
โอ้ถือพัดลมเย็นอยู่ได้เนาะโอ
โดยโดย
้ รอบสองก็ได้นี่
เอาอีก
พอแล้วเนาะอันนี้หมักเงาะบ่
เอาอีก เอาอีกสบายดิ
ซื้อหมักไม้มาฝากอะดิว
พอแล้ว ดีเป็น
บ่ดิว เอาเฮ็ดนี่ได้เอา
เฮ็ดได้
เอาเฮ็ดได้เอา
เอาเด้อเอา
ขอบคุณเด้อ
ขอบคุณเด้อ
โดย
เดี๋ยวเอามาไง
<laughs> ดิวเอามาอันนี้ไปล้างมือเด้อมือเจ้าบายขี้ดินเด้อ
มานี่ มือเลอะลูก
กินกับข้าวก็ได้แล้วผู้ใดมักกินกับข้าว
มือจะเจ้า
มักหยัง
มักแงว
มาเงี้ยว
มังเงี้ยว
มาเงี้ยว
<laughs>
ก็บ่มักแมวล่ะ
แพงได้พี่น้องเอ้ยบางมื้อก็บ่มีหมากอันนี้ค่ะ โอ้หน่อไม้
แซ่บอ่ะ
ไปหาเฮิงบ่ได้
มาไปหาวังเที่ยงนี่แหละ
โอ้ไป หาทางใดคือว่ายอดใหญ่หน่อไม้หยังอันนี้
หน่อไม้กระซะ
โอ้มามุกกินบัดนี้เนาะ
โด
โดย
แกงก็เมื่อยแกงเลย
แกงก็
แกงก็เมื่อยแกงเมื่อวานนี้ก็กิน
<laughs> มายามใดแกงหน่อไม้มายามใดแกงหน่อไม้เนาะมาวันนี้ก็มกน้ำเอาเบิ่งให้เรานำกัน นี่ฮะ
ไปจักคน
เออ
บอย เอาสัญญา
กินข้าวกันยังซะเมื่อกี้นี่
มีหยังวะ
ตำหมักแตง แล้วก็ทอดปลา กินกัน
แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บ
แซ่บเพิ่นน่ะ
แซ่บหมากนี่กับหมากตัวนี้ตัวได้แซ่บ หมากเงาะกับหมากนี่ตัวได้แซ่บ
ตัวได้แซ่บแซ่บตัวได้ดิ
สองอันนี่ตัวได้แซ่บกว่ากัน
แซ่บนี่
<laughs> ตัวนี้แซ่บ <laughs> อันนี้มันบ่อยากสุกปานใดอันนี้
โด
หวานอยู่แต่บ่หวานแห้งอันนี้
พ่อ มังในชุก
เออมักสุกก็กิน
สุกหมากลิ้นจี่เพิ่นน่ะซื้ออันหมากไม้ไปให้อาดิวนี่เด้อว่าซั่นเนาะทางอันผู้ใหญ่เพิ่น
เอามานี่
ผู้เพิ่นฝากเงินผู้เพิ่นช่วยซุมเจ้าหั้นแหละ
โด
ทางไอเท่เพิ่นนั่นแหละ
โด แดดโอ้ คือว่าคักว่ะ ฮ้อนก็ฮ้อน
มันแดดแหละ มันแดดมันฝนสิตกหรือจั่งใดแหละเนาะ
โอ้
อ้าวฝนสิตกมันได้ตกตลอดตกแห้งอะลิ
อย่าเฮ็ดมันลูก
มาไประวังเด้อมันสิลอยกินนั่นอาหารซุมเจ้า
มาก็จักมันมาได้ไส
แม่ มีมันบาตะติง
แน่จังว่าน่ะคันเฮาไว้ต่ำเนาะแนวกินแนวอยู่
จะได้ เจ้าของบ่ได้เลี้ยงก็ซ้ำว่าเจ้าของมีมาคือกัน
<laughs>
<laughs> แต่คนอื่น
ย่านแต่มันขึ้นหิ้งขึ้นฮ้านเฮาแนวนี้เนาะ
โด
มันขึ้น
แต่มันบ่ขึ้นบ่ได้ดอกมันสูง
ว่าแต่
มัน
พุ่นล่ะ
มาใครดูริ้ว
สูงแหล้วคันว่าคนบ่อยู่มันสิเงาะขึ้นนี่แหละมันสิร่องขึ้น
โดยแม่น
แซ่บบ่ แซ่บแล้วอย่าดื้อเด้อ
โดยว่าลูก
บ่ให้ดื้อเด้ออย่าเล่นหันเว้าอย่าเดี๋ยวนี้
อย่าเล่น
อ่ะ
แต่เพิ่นบ่ให้กินเด้ ดื้อ
น่ะคันนอนน่ะแม่นบ่ได้กินกินนี่คันว่านอนน่ะสิเอามื้อ อันนี้ยังบ่นอนน่ะเพิ่นนั่งเล่นอยู่หั่น ถามเพิ่นก็เว้ามาเหยาะมาแยะอยู่
อย่าเล่นลูก
<laughs>
แต่ว่าเพิ่นนอนค่ำเมื่อวานนี่พอกลางคืนเพิ่นบ่อยากเล่นเนาะ เพิ่นสิพาลิ้นรถเพิ่นให้นั่งเฝ้าโย่
<laughs> อยากนอนเด้เนาะ
วันนี้คนทางนี้มันก็อยากนอนแหละเพิ่นอยากลิ้นเนาะอันนี้ตื่นค่ำเด้ โดย
ดึกแล้วก็นอนนะเนาะ
แม่นมันดึกนะเพิ่นอยากลิ้นเนาะ
มันแฮ่งอยู่ห่างหมู่
บ่เพิ่นก็ตื่นค่ำมาแล้วเนาะเพิ่นก็บ่หิวนอนดอกนี่
<laughs> ไปหาหน่อไม้บ่ได้เห็นบ่เห็ดบัดเห็นเขาขายคือหลายแท้
บ่เห็นเฮ็ดนะหาเลาะเบิ่งทั่วเบิด
ก็ เรื่องหาเห็ด
มื้อวานนี่เห็นอาเบยเราเก็บเห็ดละโงกจักเราเอามาแต่ไสเห็นเราถ่ายส่งไปให้เบิ่งโอ้เห็ดละโงก
ประมาณ10ดอกบ่
แม่นจักเราเอาแถวใดเนาะ
บ่จัก
จักเพิ่นไปหาทางไหนบ่ได้ถามเพิ่น
คันว่าฝนตกใส่อีกจักหน่อยนี่มันก็ออกอีกแล้วนี่อันเห็ดนี่
โดย
อันนี้มันแดดสิเดี๋ยวดินแห้งก็บ่อยากออก
แฉบไหม
แซ่บอย่าเอามือจุ่มน้ำทั้งกินทั้งจุ่มสกปรกนี่นี่
แนว
กินได้เด้ลูก
อย่าลูก
อย่าบายน้ำนะบ่ซื้อให้กินได้
อย่าเล่นอย่าเล่น
กำลังสิเฮ็ดหน่อไม้หน่อตอก กินข้าวแล้วบ่เจ้าฮะ บ่
น่ะเพิ่นถามกินข้าวแล้วบ่
กินแล้ว
กินแล้วสิ
ทีเนี้ย
กินแล้ว
เฮ็ดจริง
<laughs> อากาศก็โพดโพเนาะ
โดย
ร้อนคักร้อนแน่อีหลีเนาะ
เอา
แฉบ
มันทางมันสิตกเป็นมันเฮ็ดเน่ามันนี่ตกแล้วนี่ มันสิออกใหม่อีก
มันก็ตกทุกมื้ออยู่แต่มันตกบ่ทั่ว
แม่น
ตกทุกมื้อ แซ่บว่าซะกินกับข้าวก็ได้แล้วข้อยยังกินข้อยมักกินกับข้าว เออหัวเราเฮ็ดมื้อนั้นข้อยก็หมกกินอยู่มื้อน่ะหากได้4-5หมก ปลาหมกมื้อหน่อไม้
อิหยังหน่อไม้เนี่ย
แม่นเขาเอาให้เมื่อบ่ได้มาเด้มื้อข้อยบ่ได้มาพี้หั้นนะ
พัฒนางาฮาดิว
ข้อยไปแว่บ่อนข้อยเคยช่วยเขาแล้วก็ไป
เออ
งา
แว่เขาก็เลยอั่น หน่อไม้ให้มีแต่หน่อไม้บงเด้
อืม
หน่อไม้บงแหละกินแซ่บ
หน่อไม้บง
มันสิมีแต่หน่อไม้
หน่อไม้ส่ำใหญ่เติบอยู่เดะเลาก็ โอเคกินได้แม่เจ้าบ่แม่นสิให้แต่ลูก ให้ลูกกินติมันจั่งบ่ดื้อ อัดปากมันเมี้ยน <laughs> แกะออก แพงเนาะหมากอันนี้ก็ได้แสนหนึ่งก็ประมาณ100กว่าบาทนะพอดีอัน ก็ซื้อแล้วพอดีอันทางเงินมันยังเหลืออยู่ข้อยก็เลยสิให้เจ้าเพิ่นว่าคันมันเหลือก็ให้แหน่เด้อว่าซั่นเนาะเหลือยังเหลืออยู่แสนหนึ่ง ไว้ให้ซุเจ้าซะ เอ้า โดย มันเหลือซื้อหมากอันนี้แหละก็เลยให้
โดย
ไปซื้อแนวกินแนวอยู่ให้สร้างหั้นแหละเพิ่นว่า
โดย
<laughs>
อ่ะอวยพรให้เพิ่น
เอาอวยโลดแหล้ว
เบิ่ง แบ่งให้ช้างเพิ่นก่อน ตัวไหนตัวนี้
เลย
อ้าวให้เพิ่นอวยพรให้ทั้งอ้ายเพิ่นผู้เก่าผู้เดิมหั้นแหละ <laughs> อ้าวตั้งใจเว้าคักๆ
อ่ะ เอาขอมกขอบใจเด้อทางไอเทแต่ซื้อ
ผลหมอกผลไม้ให้ลูกให้หลาน
มาให้ ทางลูกทางหลานทางครอบครัวไอ้แก้ว ให้อยู่ดีมีแหงเด้อ คมเจ็บอย่าได้คมไข้อย่าให้มี
ให้สุขภาพแข็งแรง
ให้สุขภาพแข็งแรงเด้ออายเด้อ สาธุ
โดย
เอาขอบบุญขอบคุณทางอ้ายเด้อทางอ้ายเท่เด้อที่ ซื้อหมอกซื้อ <laughs> มลหมอกมลไม้ให้ลูกให้หลาน แล้วก็ ให้อยู่ดีมีแรงเด้อให้สุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีให้สุขภาพแข็งแรง สาธุ
โดยเนาะ เพิ่นก็ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยเว้าคุมื้อก็
ยังลือยัง
ลืมคุมื้อแล้วก็ได้
แม่น
โอ้
ปากเป็นอยู่ไหน
ท่องดุๆสำคัญที่สุดได้คำอวยพรผู้ใหญ่
เนาะ
โดย
แบบเฮาเอาสิ่งเอาของคือกันอยู่นำไผคือกันแต่ถ้าเฮารับนำเพิ่นเฮาบ่ขอบใจก็คนที่ให้ก็รู้สึกแบบ
แม่น
แบบว่าเอ้าเฮาให้สิ่งให้ของคำขอบใจก็บ่มีเพิ่นว่า
คือเฮา แม่นคือบ่มีบุญคุณเพิ่นเนาะ
แม่น
โดย
คำขอบบุญขอบคุณซ้อมไว้ เข้าไปเบิ่งอยู่บ่โทรศัพท์ใน YouTube ไปเบิ่งของคนอื่นว่าหมู่เว้าแนวใด
บ่ได้เบิ่งหาโทรศัพท์
คือมีอยู่
มีแต่บ่ได้เบิ่ง
เข้าไปโลด YouTube หามีบ่เข้าได้บ่ เข้าไปเบิ่งคลิปคนอื่นว่าเพิ่นเว้าแนวใดเวลาอัน เพิ่นมอบสิ่งมอบของให้
ก็บ่อยากเอาออกนี่ๆๆเดี๋ยวมันก็
คันออกมันก็เล่นบ่พอได้เบิ่ง
เออเวลาลูกนอนพู้นแหล้วกลางค่ำคืน
บาง
แต่ว่ายามใดก็
เขานอนแล้วก็เบิ่ง
ลูกนอนข้อยก็หลับคือกัน
สินอน นั่นแหละเลยว่าอยากเอาออกให้เพิ่นน่ะนะ
เบิ่งว่าเพิ่น แนวใดเพิ่นพาเฮ็ดจั่งใด เฮ็ดคือหมู่หั้นแหล้ว
เอาลูกนุ่งลูก
เพิ่นช่วยเหลือเรามาเพิ่นก็อยากให้เพิ่นอยากให้ลูกให้เต้าซุมเจ้ากินหั้นแหล้วเพิ่นก็ได้ คือเพิ่นมื้อนี้เพิ่นเลยเคลื่อนไปเลยบ่ได้ยกมื้อนี้เนาะ
แม่นหาเครื่องกินบ่ทันเด้
เออ
วันนี้จ่อๆแล้วเนาะ
ว่าแต่มังว่าแต่
โดย
อีหยังก็ยังบ่ได้ไปหาเลยแต่มื้อวานนี้เนาะ
บัดนี้กับข้าวเฮาก็จักอยู่ไส
เออ อืม
จักให้สิเพิ่นกินหยัง
ก็เลยหยุดไว้
และผู้มา
อืม
ก่อน
ก็มามื้อเช้านี่ไผข้อยก็
โอ้เจ้าโอ้เจ้าบ่ได้ไปหาบอกเพิ่นบ่ซะว่าบ่ได้ขึ้น
เลื่อนใหม่อีก ไปบอกก็ไปบอกก็บอกบ่ทั่ว
อ้าวบัดตอนไปหาบ่ทั่ว บัดแต่พอไปบอกให้เซาบ่ทั่วบ่
ก็นั่นแหละ บ่ม
โอั
น้ จ่อๆแล้ว
เออ
เนาะบัดนี้เมื่อวานนี่เขาก็มาค่ำข้อยก็ไปอีกตอนค่ำก็ตอนเช้าก็ เทื่อเพิ่นค่ำเทื่อเพิ่นก็ไปนาไปหยังเนาะ
เพิ่นโจ๊ะก่อนเนาะ สิย่อเรือนสู่อาคารมันบ่ได้ง่ายได้
โดย
ย่อเรือนแบบนี้เพิ่นแฮ่งหนักซ้ำ
อืม
น้อยคนก็บ่ขึ้นได้ โอ้งามเด้บัดนี้หาใบตองมาหมกเนาะโอ้โอ
โดยเดี๋ยวสิ้ไปหาแม่ตองมาหมกมื้อแลง มันก็ค้นหาหลายเนาะ
มันก็ออกส่ำนี้แหละ
อืม พอได้กิน
กินแหน่ บ้านนอกบ้านนาก็กินหน่อไม้นี่แหละเป็นอาหาร
พอสิ่งก็ให้หาไว้ให้เพิ่นแหน่เด้อเพิ่นบอก
ไผ
พอสิ่ง
จักสิไปหาในไส
สิงไส
ฮะ
สิงไส
ตัวเจ้าสั่งใหม่นำหั้นเด้
ที่สุ
ไสคือว่าเพิ่นสิเอาไม้มาส่ง
ยังอีก
เพิ่นว่าว่าสิเอาบ่แก้วเอ้ยคันว่าไม้48เนาะคันมาตัวใดมันบ่งามเจ้าเลือกออกโลดเด้อบ่ต้องว่าให้ข้อยเว้า
โดย อันนี้ไม่ยังแน่เจ้าสั่ง
ยังแต่ไม้48บัดนี้
โดย
ยังไม้48
จักโตทั้งหมด
28บ่ ถามช่างนี่เพราะว่าข้อยสั่งน่ะ
28 14คู่10 28
แม่น แม่น 14คู่28ตัวให้เจ้าเบิ่งคักๆบ่แม่นว่าสิถ่ายพวกเจ้าเอาลงเลยเจ้าอย่าเอาลงเทื่อหลายคือไม่แป้นมันบ่เห็น
โดย ข้อยเห็นแต่ข้อยก็บ่กล้าทวงเขานั่นนะ
โอ้ ท่วงโลดบัดนี้คันตัวนี้มันแตกแท้ให้เจ้าท่วงโลดเด้อ
คือข้อยอยากให้เอื้อยนั่นแหละทวงเองสมมุติว่าเอื้อยเป็น
โอ้เอื้อยท่วงอยู่วานนี่
แบบคนจ่ายเงินอยู่แล้วเนาะ นี่ปัญหามันยันอ้าวเจ้าบ่ได้จ่ายเงินเขา
คือ บ
ว่านั่นแห่ละ
จ่ายก็เฮาก็มีสิทธิ์ถ้าเว้าคือกันมันบ่งาม เฮาก็เว้าว่าโอ้ตัวนี้มันคือบ่งามแท้เฮาแยกไว้ก่อนหั้นนะเพราะว่าอยู่ทางลุ่มข้อยก็สิบ่เห็น
โดย
ตัวใดมันพอเปลี่ยนได้ก็เปลี่ยนนำเพิ่นพอให้เพิ่นลดราคาให้ก็ลดหั้นนะ ไม้เส้นนี่แหละให้เบิ่งแหน่เด้อยันว่าไม้น่ะ
โดย
ไม้ยาวน่ะ5เมตรยันว่ามื้ออื่นข้อยบ่ได้มา
โดย
เพิ่นนัดข้อยมื้อนี้ก็ข้อยสิมานะยันเพิ่นอยากได้เงิน
เพิ่นมาแล้วมื้อเช้านี้เพิ่นว่าบ่ได้มา
โอ้เพิ่นมาครอบแล้ว
เพิ่นมาเอาแต่มาเอาเงิน
ก็เอาเงิน
เพิ่นว่าลูกเพิ่นบ่สบาย
มาเอาเงินค่าหยังอะ
เสาเด้
เออสาวนำบาดาลนี่บ่
อืม
ให้เจ้าเบิ่งน่ะก็นับไม้มันยาว5เมตรปกติน่ะมัน4เมตรแหละอันนี้น่ะไม้น่ะ5เมตร
โดย
ไม้น่ะ ยันว่าโอ้ยยันว่าข้อยบ่มาแล้วให้ชุมเจ้าเบิ่งแล้วก็นับเบิ่ง
โดย
ว่ามันครบบ่จำ
ทั้งหมด28โตเนาะ
โดยว่ามันครบแล้วก็ก็ ถ้ามันบ่ครบเราก็จ่ายเงินบ่ครบ
โดย คันถ้ามาบ่ครบเฮาจ่ายเงินครบก็ย่อมันสิยากแล้วนะ
เพิ่น แม่นบ่ให้เพิ่นเห็นอยู่บ่ว่าแป้นเพิ่นบ่งามเพิ่นมาเจ้าบ่ได้บอกเพิ่นบ่
ก็บอกอยู่
แล้วเพิ่นว่าแนวใด
ก็บ่ได้ว่าจังไดว่ามีที่เติมให้เติมให้
หามาตืมได้เบิ่งโตมีตัวหนึ่งน่ะมันแตกแฮงคันเจ้าอยู่อันนั้นแหละเจ้าคอยค้นเบิ่งก็ได้
โดย
เวลาช่างเพิ่นตัวใดมันขี้ร้ายแฮงเราก็เอาออกมันปูบ่ได้หั้นนะให้เพิ่นมาเปลี่ยนให้
โดย โดย
คันว่ามันแตกแฮงแล้วแหละให้โทรใส่เพิ่นว่าไม้ตัวนี้มันแตกแฮงว่าสิบอกว่าล่ะก็ได้
โดย โดย
ให้เพิ่นหามาเปลี่ยนให้ มันแตกแฮงหลายเราปูบ่ได้เด้
โดย
เราก็ ซื้อแล้วก็อยากได้งามแหน่หั้นนะ
แม่น
ปกติข้อยซื้อไม้นี่ข้อยสิไปเลือกเอาเอง
อืม กว่าเบอร์นี่ตึม ค่อย งาม
ปกตินี่ซื้อไม้ชุข่อยเคยซื้ออยู่ห้านใหญ่ๆอันนี้มันบ่มีมันบ่มีคืออยู่เซโนอยู่เซโนมันเป็นตึกเป็นห้างบักใหญ่แหละเฮาซื้อมันมีแต่ตัวงามๆไปกอดหมาโลๆเล่ๆเด้บ่แม่นหมาเฮา
อืม
แน่ๆๆๆ
มันงับลูกแกได้บ่แก้วไล่เอานี่
แน่ ไรนี้ไรนี้ไรนี้
ยาแม่ดิวบ่ให้กินหมากไม้เด้
อดิว
อย่าบ่ลิ้นมันสิครบเด้อ
มันเพิ่นบอกค่ะลูก
อย่าแม่บ่ซื้อมาให้กินได้บัดนี้
เอาให้มันออกเองเด้อเอา
หาปลูกหาฟังไว้ พอได้ให้ลูกกินแบบนั้นน่ะเนาะป้าจ้าพี่น้องคลิปนี้สบุญสิขอจบส่ำนี้ก่อนเนาะพูดได้มื้อหน้าถ้าสบุญได้มา ก็สิไปมาอัปเดตใหม่เนาะมื้อนี้ก็ซื้อหมากไม้มาให้ทั้งน้องอดิวเพิ่นทางอ้ายเพิ่นว่าให้ซื้อมาให้ว่าซั่นเนาะทางสบุญก็ขอโตก่อนมื้อนี้พ้อกันคลิปหน้าเนาะคลิปนี้สำบายด
สบายดีี ก็ลูก
สบายดีจบคลิปเลย
สบายดีแล้วเร็ว
สบายด
สบายดีแล้ว
ี
คุณ
คนสิเมื่อแล้วลูก
มันก็ค่อยๆได้ค่อยๆได้
เจ้าจำได้บ่ข่อยนี่คือไผ
บอกลูกไผนี่
ไผเว้าเด้อแม่นไผนี่
ไผนี่
คันบ่จื้อแล้วบ่ได้กินมื้อน่ะ
ไผลูก
ไป
แม่หยัง แม่หยังชื่อเพิ่นจังได
จำได้บ่
แม่หยัง
อายหันท่าก็
เว้าโลดบ่อายคัน
แม่บุญ
บ่ต้องอาย
แม่บุญ
โดยจื้อเด้อคันเอิ้นชื่อบ่ถูกมื้อหน้าบ่ได้กินได้เด้อ
และอ้ายดูอ้ายดูอ้ายชื่อหยังน่ะอ้าย
อ้ายหยังซะอ้ายนะ อ้ายหยัง
ชื่อจะได้เนี่ย
อ้ายหยัง
แต่ว่าอยู่ผู้เดียวคือเว้าได้
อ้ายหยัง อ้ายต้น
ฮะอ้ายหยัง
อาต้น ชื่ออาต้น
ซื้อไอ้ต้น เฮ็ดเว้าก็เว้าเป็นอยู่เนาะ
แม่น